โควิด สิบเก้า วิกฤตจริงๆ และก็ไม่มีใครคาดการณ์ได้ว่าจะไปถึงเมื่อไหร่ เป็นช่วงที่เราจะต้องมาดูแลเรื่องของธุรกิจเรามากเป็นพิเศษ บางท่านก็นั่งฟังรายการของเราไป ฟังไปก็หัวเราะไป แล้วก็ส่ง message มาบอกว่าขอบคุณมาก ได้ฟังเสียงหัวเราะบ้างก็ดีเหมือนกันในช่วงที่มันเครียดในช่วงนี้ครับ
จริง เราไม่เพียงแต่ต้องการกำลังใจนะ เราต้องการอารมณ์ที่ดีไปเติมเข้าไปในชีวิตด้วยอ่ะ สี่เรื่องก่อนเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเกริ่นก่อนไหมฮะ เล็กครับ
<laughs>
เล็กครับ
เออเอกครับ
เพื่อเพื่อดึงให้คนสนใจ ข้อที่หนึ่งครับอาจารย์
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
ในวันที่เราโดนหมัดน็อกเนี่ยมันไม่ควรจะรีบลุกขึ้นมาแล้วต่อยคืน ถ้าโดนหมัดน็อกเนี่ยถ้าจะถูกนับแปดบ้างก็ดีดีกว่าถูกนับสิบแล้วก็ค่อยตั้งสตินิดนึง เปลี่ยนรูปแบบกระบวนท่าไม้ตาย วิธีการคิดวิธีการทำบางทีอาจจะไม่ได้เป็นช่วงของการต่อสู้
ครับ
อาจจะเป็นช่วงของการตั้งรับหรืออะไรก็แล้วแต่โอกาสแพ้มีไหมโอกาสแพ้มีหลายคนแพ้ไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
หลังจากที่เราเห็นเงื่อนไข แล้วมันไขเงื่อนไม่ค่อยออกเนี่ยสุดท้ายแล้วอาจจะต้อง
ฮะ
ทิ้งทั้งเงื่อนและไขออกไปแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ซะเลย
โอ้อาจารย์คุณคุณทำให้ผมทิ้งไปกับคนนั้น
อืม
แล้วทิ้งกันไปมีรักใหม่
<laughs> โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนศิลปินแล้วอ่ะดีใจ
อัลบั้มนี้ผมซื้อด้วยนะ
<laughs>
กางเกงตัวใหญ่ๆ
อ๋อใช่สามวัยไง
กลับมาที่เรื่องเดิมคือเราจะเริ่มต้นใหม่ทางธุรกิจได้
จะทิ้งไป กับคนนั้น จะทิ้งกันไปมีรักใหม่
จะเริ่มต้นใหม่จุดณจุดไหนดี ให้เริ่มต้นมองถึงลูกค้ากับโอกาสในธุรกิจจากสิ่งที่เป็น
อืม
pain point ใหม่ๆ ปัญหาใหม่ๆของลูกค้า
อืมขอสามคำจากอาจารย์เอกให้นักการตลาดยุคใหม่
เปิดหู เปิดตา และเปิดใจ สิ่งที่แนะนำวันนี้ไม่ใช่เห็น pain point ของลูกค้าที่เป็น pain point ใหม่แล้ว
ครับ
ไปเอาเปรียบเขา
อย่ามองเรื่องน้ำขึ้นให้รีบตักหรืออะไรที่กอบโกย อย่างเช่นเห็นคนตุนอาหารและคิดในใจไปกว้านซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและคอยดูนะพอของขาดเนี่ยเราจะขายซองละห้าสิบบาทซะเลยนี่ไงธุรกิจใหม่
เราใช้ในยุคนี้ไม่ได้นะครับ เห็นแก่ตัว
คืออย่ามาให้เจออีกเลยเฉยๆไปเลยดีกว่า
<laughs> ยุคนั้น
เรื่อง business ethics ยังไงก็สำคัญที่สุด
ใช่ครับ แล้วเราไม่ได้อยู่แค่ระยะโควิด เราอยู่ยาวๆ ต้องระวังเรื่องการเอาเปรียบ เพราะถ้าเอาท่านเอาเปรียบคนในช่วงที่เขาลำบากลำบน
อืม
ก็จะกลายเป็นเรื่องที่ติดตัวท่านตลอดกาล
อย่ามาให้เจออีกเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า
จริงๆแล้วในอดีตเนี่ยเวลาไม่ไม่มีช่วงวิกฤตเนี่ยพวกเราจะเหมือนหนูถีบจักรอะยังไม่เคยหันมามองตัวเองชัดๆว่าธุรกิจแบรนด์ของตัวเองเนี่ยที่เราทำอยู่เนี่ยมันใช่จริงหรือเปล่า ซึ่งมันอาจจะ work มาห้าปีที่แล้ว ในสถานการณ์ปัจจุบันมันมัน work จริงหรือเปล่า สิ่งที่คิดว่ามันประสบความสำเร็จในอดีตนะ มันยังใช่อยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่แค่ตั้งสติต้องกลับมาทบทวนด้วยประเด็นนี้สำคัญ
ครับ ใช่
มันต้องเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย มันทำให้ผมนึกถึงที่พี่ตินาบอกว่ามันโบราณ มันออกจะโบราณดูไม่เป็นรุ่นใหม่
ใช่
<laughs> บอกกันตามตรงเลยครับอาจารย์ อาจารย์มีอะไรจะแชร์ฮะ
ก็วันนี้ก็บอกกันอย่างจริงใจว่า
<laughs> ท่อนต่อไปนี้ผมลองไม่ได้ <laughs> มีอะไรที่นักการตลาด
โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
คือถ้าเราพูดถึงคำว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันอาจจะพูดถึงพันปีร้อยปีแต่โลกธุรกิจหมุนเร็วขนาดที่ว่าเมื่อวานนี้อาจจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ก็ได้
อืม โอ้ต้องตบมือให้เลยนะ
และประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนพี่ตินาบอกเอาไว้แล้วเรากล่าวในรายการเสมอ
ที่จริงแล้วเราต้องมานั่งจัดอันดับไปแล้วแหละว่าคุณเล็กร้องเพลงไทยเยอะมากที่สุด
เออนี่เข้าท่ามากเข้าท่ามาก
ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน
ช่วงแรกๆโทนของการพูดคุยกันทุกคนกังวลทุกคนเครียดกับโควิด สิบเก้า แต่พอมาตอนนี้เนี่ยทุกคนเริ่มที่จะปรับตัวกับการอยู่ที่บ้านแล้วหากิจกรรมทำขณะเดียวกันเนี่ยเราอาจจะไปสู่พฤติกรรมใหม่หรือว่าความปกติใหม่ที่เป็น
ครับ
new normal ได้อีกตั้งหลายอย่าง
มันมีกิจกรรมหรือมันมีพฤติกรรมอะไรบ้างนะครับอยู่ด้วยกันสี่เรื่องข้อที่หนึ่งครับพฤติกรรมคนจะ
อ๋อฮะ
no move มากขึ้นสองคือคนจะ no touch อันที่สามคือ no share ตัวสุดท้ายเนี่ยที่คิดว่าน่ากลัวมากในช่วงต้นนี้ในช่วงยาวๆยังไม่รู้นะครับคือ no brand มันต้องคิดเยอะมากคุณเล็กว่า เมื่อ new normal เกิดสี่ no เป็นอย่างน้อยแล้วเกิดแน่ๆเนี่ย
ฮะ ฮะ
คำถามคือปรับโมเดลธุรกิจยังไง
สามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
สุดท้ายต้องสู้จึงจะชนะด้วยนะครับในภาวะที่เศรษฐกิจแบบนี้มันทำให้ผมนึกถึงประโยคที่บอกว่าเป็นฉันมันผิดตรงไหนชีวิตฉันใครกำกับ
ครับ ฟังเทปใช่ไหมสมัยก่อน
<laughs> ยุคนั้นเก้าสิบเก้าบาทเออถ้าเทปคัสเซ็ตกลับมาปุ๊บผมจะเอาเทปบางเทปเอากลับมาเปิดฟังทั้งวันเลย <laughs> เออมันก็จะ
หกสองสิบสองไง คนนกกับดอกไม้
<laughs> อย่าให้พูดชื่ออัลบั้ม
ทำไมไม่ร้องรักติดไซเรนบ้างผมมันหลบเกิดไม่ทันจริงๆ
อันนั้นรุ่นหลานเรานะก็เน้นย้ำเหมือนเดิมนะฮะว่าดวงดียินดีดวงอับช่างมัน
อืม
นะฮะพรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราเรียนรู้มาตลอดก็คือว่าพรหมท่านลิขิตไว้ว่าเกิดเรื่องของโรคระบาดเมื่อไหร่เดี๋ยวก็มีวันจบ
<laughs> กับ ถูกเขาถึงบอกว่าสามสิบเนี่ยลิขิตฟ้าแต่เจ็ดสิบเนี่ยมันต้องฝ่าฟันเองต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ
<laughs> ต้องฝ่าฟัน นี่แหละที่ขายได้สองล้านตลับ
<laughs> แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเล็กครับ
และเอกครับ
<laughs> เดี๋ยวคราวหน้ามาด้วยกันใหม่ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ